เฮ้ย โอเค โอ้ยลำบากลำบน เพื่อภารกิจ ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในซี GAMING นะครับซึ่งนี้เราก็อยู่ในเกม Last Day on Earth อย่างเช่นเคยซึ่งวันนี้เราก็จะมาเก็บดาว นะครับผมเก็บดาวให้ครบ15ดาวเพื่อไปเจอลูกพี่เรานะครับ ลูกพี่เราก็จะอยู่ใน เรือติดน้ำแข็งนะครับผมเราจะมาเก็บดาวกันนะครับคลิปนี้ เราก็ จะมาเก็บดาวอันนี้ก็จะเป็นดาวที่2นะครับก่อนจะไปเจอลูกพี่ เราก็ต้องค่อยๆเก็บไปเราต้องมาเล่นอีก ประมาณ13 ครั้งนะครับผม ตอนนี้เราก็คาบเจ้าปืน ลูกพี่ปืนนี่ไงมันแบบโคตร damage เลยนะถ้าใครอัพได้นี่ นะครับผมขนาด ก็ อย่าลืมเก็บเศษผ้าใหม่ครับผงม่วงด้วย สำคัญนะครับเพราะว่าผงม่วงนี่เอาไว้ เรามาติดหินอะไรนี่ ภารกิจเราให้ไปค้นเครื่องจักรอะไรสักอย่าง แต่ในระหว่างภารกิจเราก็ จะจัดการซอมบี้ด้วยเพื่อเอา ผ้าสีขาว เดี๋ยว ผมค่อยๆเล่นนะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลย มีดไฟผมไม่ได้เอามา เราลองดูกันเนาะ ว่า damage มันจะเข้าแรงไหม โห damage น้อยมาก โอเค เขาให้เราเปลี่ยน กินกัน โอเค โหผมเบื่อหมูมากเลย เปลืองปืนก็เพราะหมูเนี่ย ดิ โอเค โอ้ยลำบากลำบน เพื่อภารกิจ เรายอมเก็บเพื่อภารกิจนะครับเป็นดาวที่2โหเราคิดสภาพแล้วทุกคนเก็บ15ดาวใช่ไหม โหแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จแล้วน่ะ ต้องเล่นอีกกี่ครั้งอ่ะ ผงม่วง เราต้องขับยาด้วยนะขับยาเนี่ยไอยาเนี่ยไอยากันหนาวเนี่ยเพื่อไป ป่าแดงป่าหิมะแดงอ่ะ เพราะว่า มันจะติด skill หนาว โอเคเครื่องที่2แล้วเราก็จะมันต้องมาเก็บดาวนะครับตามภารกิจที่มันให้เก็บเพื่อไปเจอลูกพี่ เราต้องมาให้คุ้มนะครับ แต่ละรอบ โอเคเรายังเหลือ ภารกิจอีกหนึ่งอันเราก็จะได้ดาวละ แล้วเราก็จะรวดเก็บ นี่ด้วย ไอ้เจ้าผงสีม่วงนี่มันน่าจะมีแค่2กล่องเอามั้ง ไหนๆเราก็มาเราต้องมาให้คุ้ม เพื่อดาว แต่ไอ้เจ้าปืนใหม่นี่มันติด skill แบบเขาเรียกไงนะ ช้าด้วยนะ แบบยิงได้3ครั้งก็ ต้องกดยิงใหม่ใช่ไหม นะ เหมือนมันจะช้าด้วย โอเค เดี๋ยวผม ค่ายหมดเลยดีกว่า ไหนๆปืนก็จะพังละ โอเค ภารกิจเรายังเหลืออีกอันนึงนั่นเนี่ย เอาเราอีกอันนึงมาอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราตามหากัน โอ้ปืนก็จะพัง เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย แล้วพี่เสียดายน้องอีกแล้ว ผมเอ้ย ใจเย็นนะครับ มา แตกอาวุธพังโอเค ทีนี้อาวุธเราพังละเก็บลูกซองนี้ไว้ ก็ชุดเราก็จะพังแหละชุด เวล2เดี๋ยวนะแล้ว โอ้ย อีกกองมาอยู่ไหนนี่ อยู่ไหนเอ่ย เราเพื่อมาเก็บภารกิจเลยนะ อยู่ไหน เดี๋ยวนะเรามาอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงไปละ โอเค เฮ้ย แตกโอเค ถือว่าครั้งนี้มาคุ้มอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไว้ไป หานะครับ ได้อะไรเอ่ยโอเคก็ <laughs> ได้มาทีละ10ไม่คิดสภาพเก็บทีละ10อ่ะโอ้โหแล้วกี่โมงเก็บได้ครบเนี่ย เก็บกี่โมงทุกคน เก็บภารกิจเพื่อไปหาลูกพี่ แล้วลูกพี่เราต้องเก็บ15ดาวนู่นเลยนะทุกคน โอ้ย แล้ว NPC มายินอะไรนี่น่ะ เปลือง มีอะไรอุ้ยมีของดี ใช้ได้เลยเด้อ กินแอลกอฮอล์โอเค ดีไม่เซ็นเซอร์ <laughs> ไม่งั้น YouTube อันนั้นเนี่ย โอเค ภารกิจเรียบร้อย เราได้ ผงซีม่วงเทอร์ไมต์ก็ไอเศษผ้าไหมนะครับคือผลผ้าขนสัตว์ โอเคครับก็คลิปนี้ก็เป็นภารกิจเก็บดาวครั้งที่2เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปเจอลูกพี่ เพื่อไปเจอลูกพี่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมอย่างเช่นเคยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ